ภารกิจวันนี้เริ่มจากคาเฟ่เวทมนต์แล้วไปต่อที่โดมจำลองอวกาศ
โซล่าเราใกล้ถึงยังอ่ะฉันอยากเห็นที่ที่เรา plan ไว้แล้ว
งั้นก็ไปกันเลย
ว้าวเมืองนี้มีแต่ตึกสูงๆแฮะดูคึกคืนชะมัดเลย
เราใกล้ถึงแล้ว
นี่เหรอคาเฟ่เวทมนต์เหมือนอยู่ในโลกแฟนตาซีแน่โห ดูข้างในนี่ชี
นี่มันฮอกวอตส์ชัดๆทุกอย่างดูเป็นเวทมนต์ไปหมดเลยนะเนี่ย
โซล่ามานั่งโต๊ะนี่แล้ว แพนเค้กลอยได้มีหลายชั้นด้วย
เจ้าแมวจิ๋วนี่เสกช้อนลอยได้งั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยช้อนลอยไปแล้ว
สุดยอด
ที่นี่โคตรเจ๋งเลยอ่ะโซล่า
นั่นสิ เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลย
เราไปต่อกันเถอะถ้าฉันไล่เวทมนต์ได้นะ
ฉันเดาว่าเธอจะอิ่มตลอดทั้งปีเลยล่ะ ฮ่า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 
ถ้านายมีเวทมนต์บ้างนายจะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะทำให้เผ่าพันธุ์แมวได้ครองโลกสำเร็จ
โหความฝันนายนี่ไกลชะมัด
เราใกล้ถึงโดมจำลองอวกาศแล้วล่ะ
ที่นี่เหรอโดมจำลองอวกาศ
ดาวเยอะแบบนี้แล้วฉันจะนับยังไงไหวล่ะเนี่ยจักรวาลเริ่มจากจุดเล็กจุดเดียวแล้วจู่ๆมันก็ระเบิดออกทุกอย่างกำเนิดจากความว่างเปล่าทั้งแสงเวลาและชีวิตดาวเคราะห์หมุนวนอยู่ท่ามกลางความเงียบที่ไม่มีที่สิ้นสุดในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้โลกเป็นเพียงจุดเล็กจุดเดียวแต่บางครั้งการมีใครสักคนอยู่ด้วยก็ทำให้โลกทั้งใบอบอุ่นขึ้นและนี่คือเหตุผลที่เรายังเดินทางไปด้วยกันไม่ว่าโลกจะกว้างใหญ่แค่ไหน
มีคำคมซะด้วย
นี่เป็นการเดินทางที่กว้างใหญ่ที่สุดเลยล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ยาฮู